บทที่2ช่วยหญิงสาวอมทุกข์ปลายเดือนมีนาคมเป็นฤดูที่น้ำในแม่น้ำเจียงหนานเย็นสุดขั้วหัวใจแม้แต่ประสาทส่วนที่แข็งแรงที่สุดยังต้องสะเทือนเมื่อกระทบเข้ากับความเย็นของแม่น้ำดังนั้นทันทีที่ร่างของหลิงหยุนกระทบเข้ากับน้ำในแม่น้ำเขาจึงใช้เวลาอยู่อีกครู่ใหญ่กว่าที่ร่างกายจะค่อยๆคุ้นชินกับอุณหภูมิในแม่น้ำ คราบเลือดสีแดงที่แห้งติดใบหน้าและเสื้อผ้าของเขานั้นทำให้น้ำรอบๆตัวของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มทันทีเพราะน้ำในแม่น้ำนั้นไหลอยู่ตลอดเวลาเลือดสดๆและสิ่งสกปรกจึงถูกชำระล้างออกจากร่างกายอย่างรวดเร็วหลิงหยุนก็รู้สึกพอใจเมื่อร่างกายของเขาค่อยๆสะอาดและสดชื่นขึ้นแต่สิ่งที่ทำให้เขาดีใจมากที่สุดก็คือ กลิ่นของสมุนไพรชีฉียู่ในโลกเพาะบ่มพลังที่ยิ่งใหญ่นั้นสมุนไพรชนิดนี้หาได้ไม่ยากนักจึงจัดเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังระดับต่ำและผู้ที่ใช้สมุนไพรแบบนี้มักจะเป็นพวกที่เพิ่งเริ่มฝึกหัดเท่านั้นผู้ที่ฝึกฝนจนได้พลังชีระดับ2แล้วเมื่อถึงจุดที่อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นจะใช้สมุนไพรชนิดนี้ช่วยเสริมการฝึกฝน แต่ในโลกที่มีพลังชีวิตอยู่เพียงน้อยนิดนี้สมุนไพรชีฉียู่จึงจัดได้ว่าเป็นสมุนไพรมหัศจรรย์ในสายตาของหลิงหยุน ไขมันบนใบหน้าของหลิงหยุนกระเพื่อมไม่หยุดเขาได้แต่สั่นเมื่อได้กลิ่นของสมุนไพรฉีชี่ยู่แต่ก็นึกขอบคุณสวรรค์ที่เขาเคยสาปแช่งมานับครั้งไม่ถ้วนขณะที่เขาตามแหล่งพลังชีวิตไปนั้นหลิงหยุนมั่นใจว่าสมุนไพรฉีชี่อยู่จะต้องซ่อนอยู่ที่พุ่มไม้พุ่มไหนสักพุ่มตรงข้ามฝั่งแม่น้ำนี้แต่เขาก็ไม่ได้รีบร้อนเข้าไปหาในทันทียิ่งเขารู้ตื่นเต้นมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งไม่รีบร้อนอีกทั้งในที่นี้ก็ไม่มีใครรู้จักสมุนไพรที่ให้พลังชีวิตชนิดนี้ด้วยจึงไม่จำเป็นต้องกลัวว่าใครจะมาต่อสู้แย่งชิงไป ดังนั้นสมุนไพรชีฉียู่นี้จึงต้องตกไปเป็นสมบัติของหลิงหยุนอย่างแน่นอน แว่นตาของเขาถูกหยดน้ำปกคลุมไปหมดทำให้เขามองเห็นไม่ชัดเขาจึงถอดมันออกและโยนขึ้นไปบนฝั่งพร้อมกับพึมพำออกมา ไอ้สิ่งเล็กๆนี่ที่เรียกว่าอะไรสักอย่างนี่มันช่างน่ารำคาญซะจริง หลิงหยุนขยี้ตาเบาๆแล้วจึงลูบน้ำออกจากใบหน้าเขามองไปรอบๆไม่เห็นว่าเป็นกลางดึกและก็คงไม่มีใครเดินผ่านมาแน่เขาจึงถอดเสื้อผ้าออกและเริ่มทำความสะอาดร่างอ้วนๆของเขาในแม่น้ำ ระหว่างอาบน้ำในแม่น้ำไปด้วยเขาก็อดที่จะโวยวายไม่ได้ เจ้างั่งเอ้ยดูรูปร่างของเจ้าสิมีแต่ไขมันเต็มไปหมดข้าไม่เข้าใจจริงๆว่าเจ้างั่งเนี่ยกินอะไรเข้าไปถึงได้อ้วนมากขนาดนี้ หลังจากลดน้ำหนักแล้วข้าก็หวังว่า ข้าจะหน้าตาหล่อเหลาได้ครึ่งหนึ่งของข้าที่เคยเป็น ช่างโชคร้ายที่หลิงหยุนไม่มีทางเลือกมาก เขาได้แต่วางแผนลดน้ำหนักไว้คร่าวๆ เอียด เสียงเบรกรถดังขึ้นทำให้หลิงหยุนที่กำลังอาบน้ำอยู่ในแม่น้ำถึงกับตะลึง เขารู้ว่ามีใครบางคนกำลังเดินมา เขาจึงรีบมุดลงน้ำเหลือไว้เพียงลูกตาที่โผล่ขึ้นมาคอยสังเกตดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนฝั่ง ภาพหญิงสาวหน้าตาสะสวย เดินออกมาจากรถยนต์ และกำลังเดินงุ่มง่ามมาทางแม่น้ำ ระหว่างนั้นเสียงเครื่องยนต์ก็ดังขึ้น แล้วก็ตามด้วยเสียงเร่งเครื่องออกไป เกิดอะไรขึ้น หรือเธอคนนี้กำลังคิดจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายตอนกลางคืน การมีชีวิตเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ เธอเบื่ออะไรมากมาย ถึงอยากจะฆ่าตัวตาย แต่เดี๋ยวก่อน หรือเธอจะมาที่นี่เพื่อขโมยสมุนไพรทีทียูของข้า หลิงหยุนแอบคิด ระหว่างที่ค่อยๆเคลื่อนตัวไปที่ฝั่งอย่างช้าๆ ไม่ให้หญิงสาวเห็น กรับ หญิงสาวดูร้อนรนและหวาดกลัว เธอจึงไม่ทันสังเกตเห็นเสื้อผ้าของหลิงหยุนที่ถูกโยนขึ้นมาบนฝั่ง เธอวิ่งโซซัดโซเซไปที่ริมฝั่งแม่น้ำ และก็เริ่มอาเจียนอย่างหนักลงไปในแม่น้ำ เสียงกรอบเมื่อสักครู่นี้ทำให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าของหลิงหยุนหดตัว พร้อมกับบ่นออกมาด้วยความเจ็บปวด นั่นมันแว่นตาของข้า แม้แต่รถชนกระเด็นยังไม่เป็นอะไร แต่หญิงสาวคนนี้เพียงแค่เหยียบเข้าก็หักแล้ว เขาเห็นใบหน้าของหญิงสาวได้อย่างชัดเจน ใบหน้าเล็กๆของเธอนั้นค่อนข้างสวยงาม แม้จะมองเห็นในยามที่ท้องฟ้ามืดมิด รูปร่างของเธอสมส่วนไร้ที่ติ ไม่ว่าจะเป็นส่วนโค้งส่วนเว้า ขาเรียวยาวของเธอนั้น สะดุดตาแม้ในความมืด โดยเฉพาะเมื่อเธอสวมกระโปรงมินิสเกิร์ตเหมือนอย่างในคืนนี้ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเสื้อผ้าของหญิงสาวจึงดูยุ่งเหยิงเล็กน้อย และมุมที่หลิงหยุนยืนอยู่นั้น ก็ช่างพอเหมาะพอดีที่จะมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ปกเสื้อของเธอ เธอก้มลงล้างหน้าในแม่น้ำ เขาจึงเริ่มร้อนๆหนาวๆ ช่างใหญ่โตอะไรเช่นนี้ ผิวก็เนียนละเอียด แม้หลิงหยุนจะเป็นนักเพาะบ่มพลัง แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่มีศีลธรรมสูงส่งอะไรนัก เมื่อร่างที่สวยงามโน้มลงมาตรงหน้าเขา เขาจึงไม่เพียงแค่อยากมอง แต่อยากมองแล้วมองอีก อีกหลายๆครั้ง แต่ก็มีบางอย่างเกิดขึ้นเสียก่อน ดูท่าหญิงสาวคนนี้คงจะดื่มหนักจึงไม่สามารถทรงตัวได้และเลื่อนตกลงไปในแม่น้ำ ตุ้ม หลิงหยุนเหงื่อชุ่มไปหมด ถึงแม้เขาจะอ้วน แต่เขาก็สูงถึง 1.8 เมตร ระดับน้ำจึงสูงอยู่ในระดับรักแร้ของเขา หากหญิงสาวว่ายน้ำไม่เป็น ก็คงต้องจมน้ำตายแน่นอน แต่เขากลับรู้คำตอบได้ทันที หญิงสาวหน้าตาสะสวยคนนี้ว่ายน้ำไม่เป็น ความตกใจที่จู่ๆก็ตกลงไปในน้ำ บวกกับน้ำที่เย็นเยือก ทำให้เธอร้องขอความช่วยเหลือได้ไม่สะดวกนัก เพียงแค่เหลือบมอง เขาก็สามารถบอกได้ว่า หญิงสาวผู้นี้มีภูมิหลังที่น่าสนใจ ความจริงเขาไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเลย เขารู้ดีว่าหากเขาเข้าไปช่วยและหญิงสาวร้องจนผู้คนพากันสนใจ เขาอาจจะถูกฟ้องข้อหาล่วงละเมิดทางเพศได้ ตอนนี้เป็นเวลากลางดึก เสื้อผ้าของเขาก็อยู่บนฝั่ง ส่วนตัวเขาก็ยืนเปลือยอยู่ในน้ำ หากหญิงสาวกรีดร้องขอความช่วยเหลืออย่างไม่มีสติ และเธอเองก็กำลังจมน้ำ พร้อมกับเสื้อผ้าที่ยับยุยี่ หากใครมาพบเห็นเข้าจะคิดยังไง แต่หลิงหยุนก็ไม่มีเวลาใคร่ครวญอะไรมากนัก เขาจึงรีบเดินตรงไปหาหญิงสาวทันที และเอื้อมมือซ้ายไปรูปเอวของเธอไว้ และยกขึ้นจนหัวของเธอพ้นจากน้ำที่กำลังท่วมริมฝีปากสีชมพูของเธออยู่ ส่วนมือขวาของเขาก็ปิดปากเธอไว้ไม่ให้กรีดร้องได้ หลิงหยุนรู้สึกว่าผิวของเธอช่างนุ่มนวลน่าสัมผัส สายตาของเขาจ้องอยู่ที่หน้าอกของเธอ ยิ่งได้เห็นชัดๆ มันทั้งใหญ่ มันทั้งขาว เขาคงจะเป็นเจ้างั่ง ถ้าไม่รีบฉวยโอกาสในสถานการณ์เช่นนี้ เขาจ้องมองหน้าอกที่ใหญ่โตของเธอตาเขม็ง และคิดว่านี่เป็นค่าตอบแทนที่เขาได้ช่วยชีวิตของเธอ หญิงสาวดูไม่แปลกใจที่เขาช่วยชีวิตเธอไว้ ดวงตาของเธอเป็นประกายในยามค่ำคืน และดวงตาทั้งสองข้างของเธอก็เต็มไปด้วยความผิดหวังและความกลัว เธอไม่สามารถกรีดร้องเสียงดังได้ แต่ร่างเล็กๆบอบบางของเธอก็เริ่มดิ้นรน ขาของเธอถีบอยู่ใต้น้ำ เธอกำลังพยายามดิ้นให้หลุดออกจากอ้อมแขนของหลิงหยุน เมื่อทั้งคู่เนื้อแนบเนื้ออยู่ในน้ำ เธอจึงสัมผัสได้ว่าเขาเป็นชายร่างอ้วนที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็กำลังเปลือย หญิงสาวร่างเล็กเปียกโชกไปทั้งตัว เสื้อผ้าของเธอแนบไปกับร่างกายที่ผอมบางและสวยงาม ส่วนหลิงหยุนที่เปลือยล่อนจ้อนอยู่นั้น ก็สัมผัสได้ว่าหัวใจของเธอกำลังเต้นแรง และการควบคุมตัวเองของเขาก็ค่อยๆลดลง แต่จู่ๆคำสองสามคำที่ใช้กันบนโลกใบนี้ก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขา เปียก ร่างกาย ยั่วยวน อย่าดิ้น ผมกำลังช่วยชีวิตคุณ ถ้ายังขืนดิ้นอีก ผมจะโยนคุณลงน้ำเดี๋ยวนี้ หลิงหยุนพยายามขู่ให้เธอกลัว เขาไม่รู้ว่าจะต้องอ่อนโยนต่อหญิงสาวอย่างไร หลิงหยุนรู้สึกว่าเธอกำลังตกใจกลัว เขาจึงไม่พูดอะไรอีก แต่ก็อดแปลกใจไม่ได้ที่จะดูเหมือนกับเธอเหมือนกับผู้หญิงไม่ดี เขาพยายามฉีกยิ้มให้เห็นฟันขาว เพื่อให้ดูเป็นรอยยิ้มที่เป็นมิตรอย่างมากที่สุด และในที่สุดเขาก็สามารถรวบรวมคำพูดที่นุ่มนวลได้ คุณผู้หญิงครับ ผมไม่ใช่คนเลว ผมไม่มีเจตนาร้าย ก่อนที่คุณจะมา ผมก็กำลังอาบน้ำอยู่ที่นี่พอดี แต่ว่าเป็นคุณต่างหาก ที่จู่ๆก็โผล่มาขัดจังหวะการอาบน้ำของผม ถ้าคุณสัญญาว่าจะไม่ร้องตะโกน ผมก็จะปล่อยให้คุณพูด ว่ายังไงครับ ดูเหมือนหญิงสาวก็พอจะรู้ว่าหลิงหยุนนั้นอยู่ที่นี่ก่อนที่เธอจะตกลงไปในน้ำ แต่ตอนนี้พวกเขาทั้งคู่อยู่แนบชิดกันเกินไป เธอสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวของอวัยวะบางส่วนบนร่างกายของหลิงหยุน ดังนั้นเธอจึงรีบพยักหน้าและกระพริบตา เธอส่งสัญญาณให้หลิงหยุนเอามือออกจากปากของเธอ หลิงหยุนค่อยๆเอามือที่ปิดปากเธอออก เพราะเกรงว่าหญิงสาวจะไม่รักษาคำพูด และเริ่มกรีดร้องอีก และในสภาพแบบนี้เขาคงไม่สามารถโต้แย้งหรือแก้ข้อกล่าวหาให้กับตัวเองได้ น่าแปลกที่หญิงสาวไม่ร้องจริงๆ เธอเพียงแค่พูดเบาๆ ฉันไม่ใช่ผู้หญิง เอาฉันขึ้นจากน้ำก่อน
ไม่ใช่ผู้หญิง ถ้าคุณไม่ใช่ผู้หญิง คุณเป็นผู้ชายหรือยังไงกัน
หลิงหยุนรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย นี่ถ้าไม่ใช่เพราะท้องฟ้าที่มืดสลัว เขาคงจะได้เห็นใบหน้าที่แดงกล่ำของเธอแล้ว แม้เขาจะดูไม่เต็มใจปล่อยหญิงสาวคนสวยไปจากอ้อมแขนนัก แต่เขาก็พาหญิงสาวไปส่งที่ฝั่งทันที และยังช่วยเธอให้ขึ้นไปบนฝั่งอย่างระมัดระวังอีกด้วย คุณห้ามขึ้นมานะ หญิงสาวเกรงว่าเขาจะตามขึ้นฝั่งไปด้วย เธอตกใจจนร้องห้ามออกมาทันทีที่เท้าแตะพื้น หลิงหยุนยังคงมีสติอยู่บ้าง ยิ่งเขามีความสุขกับการชื่นชมเธอมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งไม่สามารถควบคุมธรรมชาติของร่างกายได้ เขาไม่มีเจตนาอย่างอื่นกับเธอเลยจริงๆ เมื่อเขาส่งหญิงสาวขึ้นฝั่งแล้ว เขาก็ยืนสงบเสงี่ยมอยู่บนน้ำ บางครั้งก็ย่อตัวลงในน้ำให้เหลือแต่หัวโผล่ขึ้นมา ฮัชิว ลมหนาวยามค่ำคืนพัดผ่านผิวของเธออีกครั้งหลังจากขึ้นถึงฝั่ง น้ำในแม่น้ำเริ่มเย็นเป็นน้ำแข็ง ร่างที่เปียกโชกของเธอก็สั่นด้วยความหนาว และก็เริ่มจาม
เสื้อของผมอยู่บนฝั่งตรงโน้น แต่ก็เปียกเหมือนกัน แต่ถ้าบิดเอาน้ำออก ก็พอจะใส่ได้ คุณเอาไปใส่ก็แล้วกัน แต่เหลือกางเกงไว้ให้ผมด้วย เพราะผมเองก็ต้องขึ้นจากน้ำแล้ว
แม้หลิงหยุนจะไม่สามารถพูดนุ่มนวลและสุภาพกับหญิงสาวได้ แต่เมื่อเห็นขาที่เรียวงามของเธอสั่นสะท้านอยู่ท่ามกลางลมหนาว เขาก็อดไม่ได้ที่จะยกเสื้อให้เธอใส่
ยกให้ฉัน แล้วคุณจะใส่อะไร
หญิงสาวหน้าตาสวยงามถามขึ้นอย่างลังเล แม้เธอจะรู้สึกซาบซึ้งใจ แต่ก็ไม่กล้าหันกลับมาถาม
ผมน่ะเหรอ งานอดิเรกของผมก็คือการว่ายน้ำในฤดูหนาว แค่นี้เย็นๆ ผมไม่เป็นไรหรอก ผมเคยชินแล้ว
หลิงหยุนเริ่มพร่ำไร้สาระ
อีกอย่างผมก็อ้วน ไขมันที่มีอยู่นี่ก็อุ่นกว่าเสื้อผ้าซะอีก
ตอนนี้สติของหญิงสาวเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้ว สังเกตจากปากที่สั่นจนฟันกระทบกัน หญิงสาวจึงรู้ว่าเขากำลังโกหก
งานอดิเรกคือว่ายน้ำในฤดูหนาวงั้นเหรอ ถ้าจริงคงไม่อ้วนอย่างนี้หรอก อีกอย่างมาว่ายน้ำที่นี่กลางดึกนี่นะ โกหกชัดๆ
แต่เธอรู้ดีว่าหลิงหยุนนั้นไม่ได้มีเจตนาไม่ดี เธอจึงหันหน้ากลับไปอย่างอายๆ พร้อมกับแอบมองเขาระหว่างที่เขาเอ่ยปากถาม ฉันชื่อหลินเหมิงหาน ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้ คุณชื่ออะไรคะ หลิงหยุนไม่อยากจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับหญิงสาวหน้าตาสะสวยคนนี้ เขาตอบด้วยใบหน้าซื่อๆ
การช่วยชีวิตคน ดีกว่าสร้างเจดีย์7ชั้น ผมไม่ได้ต้องการคำขอบคุณหลังจากที่ได้ทำเรื่องดีๆ คุณไปได้แล้ว จะได้ไม่ต้องทนหนาว
ในเมื่อเขายกเสื้อให้เธอไปแล้ว เขาคงไม่สามารถทวงแว่นคืนได้ ไม่บ่อยนักที่เขาจะทำตัวเป็นคนดี แต่ตอนนี้เขาอยากให้เธอและเขาต่างแยกย้าย หลินเหมิงหานแอบมองใบหน้าตาซื่อๆของเขา ความจริงแล้วชายร่างอ้วนนี้ไม่ได้มีอะไรน่าดึงดูดเลย แต่จิตใจเขาดี แต่ก็อ้วนเกินไป โอ้พระเจ้า นี่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ลมหนาวกรรโชกมาหยุดความคิดที่อุกอาจของหลินเหมิงหาน เธอทนอยู่ท่ามกลางลมหนาวไม่ได้อีกแล้ว เธอจึงรีบคว้าเสื้อของหลิงหยุนขึ้นมาบีบเอาน้ำออกเล็กน้อยแล้วก็ใส่ต่อ ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาหลังจากที่ได้สวมเสื้อของเขา หยุนไม่ได้สนใจเสื้อ เขาเพียงแค่ต้องการให้หลินเมิ่งหานรีบๆออกไปจากที่นี่ เพื่อที่เขาจะได้ไปหาสมุนไพรชีฉียู่ที่อยู่ฝั่งโน้น เขาเห็นว่าหลินเมิ่งหานทำท่าเหมือนกับต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง เขาจึงรีบพูดแทรกขึ้น
คุณผู้หญิงครับ ผมขอร้องละ แม้ผมจะสามารถจัดการกับความหนาวได้ดี แต่ผมก็อยู่ในน้ำมาร่วม2 ชั่วโมงแล้ว ได้โปรดสงสารผม รีบออกไปจากที่นี่ ผมอยากจะขึ้นฝั่งจากน้ำมาใส่กางเกงมากแล้ว
ฉันก็อยากจะบอกคุณอีกครั้งว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิง หลินเมิ่งหานคิดว่าชายร่างอ้วนนี่ตั้งใจล้อเลียนเธอ เธอจึงพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงเย็นชา จู่ๆ เธอก็นึกถึงความใกล้ชิดของเธอกับเขาก่อนหน้านี้ เธอทั้งอายและโกรธ เธอจึงมองหลิงหยุนด้วยสายตาที่สับสน ก่อนจะหันหลังวิ่งออกไป หลังจากที่เขาเสียเวลากับหลินเหมิงหาน หลิงหยุนก็เริ่มกระวนกระวายใจ เขารอจนหลินเหมิงหานวิ่งหายเข้าไปในความมืด จึงรีบขึ้นมาจากน้ำ คว้ากางเกงเพื่อใส่ไปอีกฝั่งของแม่น้ำ หลังจากใส่กางเกงเรียบร้อยแล้ว เขาก็รีบคุ้ยหาสมุนไพรชีฉียู่ที่มีค่าด้วยมือเปล่า หลิงหยุนใช้ใจสัมผัสกับพลังชีวิตที่มีอยู่เล็กน้อย ร่างอ้วนของเขานอนราบลงไปในพุ่มไม้ที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ค่อยๆตามกลิ่นของสมุนไพรไป
พบแล้ว
หลิงหยุนดีใจมาก สำหรับหลิงหยุนที่มีความปรารถนาจะพัฒนาฝีมือเพื่อปกป้องตนเอง ไม่ให้มีสิ่งใดจะมีค่ามากไปกว่าสมุนไพรชีฉียู่อีกแล้ว ต่อให้มีหญิงงามนับไม่ถ้วน เขาก็ไม่สน